แบตมาเปลี่ยนไม้ตียุง ดูด้วยกันเลยนะครับ ได้แบบไหนมา ซื้อใหม่ก็ไม่แพงหรอกครับ แต่จะสั่งเอา เป็นแบบนี้นะ เห็นไหมเอ่ย แค่นี้ แบต นี่คือแบตใหม่นะ ต่อไปเราก็จะรื้อไม้ตียุงนะครับ ไม้ตียุงเนาะ รึบ ขันน็อตออกเลย อันนี้แบตเสื่อมนะครับ ก็เลยต้องทำการเปลี่ยน นะครับ งัดทางงัดทางงัดทางงัด อ่าเจอแล้ว นี่นะครับ แบตก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงสเปคไหม แล้วเรามาดูกัน เดี๋ยวผมทำการใส่ไว้คืนก่อนนะครับ นี่ ตัวเดิมมันนะนี่ ขอเตรียมเครื่องบักกีแป๊บนึง อ่ะทีนี้ผมจะทำการบักกีเลยนะครับอันนี้ก็เป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะ ก็มาบักกีขั้วลบเอาขั้วบวกก่อน เอา ของเก่าออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปเลย ติดไหม น่าจะติดแหละ ติดอยู่นะครับ อันนี้เป็นแบตเก่านะที่เอาออกไป นี่คือแบตใหม่ เดี๋ยวขอเติมตะกั่วนิดนึง แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วครับ ลองเช็คดูนะครับ ว่ามีไฟไหม โอ้โหไฟแรงนะครับ ดูนะ นี่ นี่ แรงโอเคผ่านนะครับ ใช้ได้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการประกอบนะครับ ใส่คืนเลย เป็นการเปลี่ยนแบตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใส่บักกีเรียบร้อยแล้วอันนี้แบตเก่านะครับก็เอาไว้ แล้วเรามาประกอบกันเลยนะครับก็ใส่ให้เข้าล็อกเดิมให้หมดนะครับ นี่ก็ใส่ฝาครอบไปเลย เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับสนิทสนิทหมดเลย ดูนะครับสนิทแล้วนี่เราก็เอาน็อตมาใส่นะครับ น็อตทั้งหมดมีหกตัวครับผม อันนี้สำหรับไม้ตียุงของอะไรไม่รู้นะ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยไฟติดนะครับ เป๊ะเลย ไฟฉายก็ติดนะครับ เห็นไหม นี่ไฟฉายนะ ไฟฉาย นี่ช่วงไม่นี่นะไฟติดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวช็อตให้ดูนะ กด โอเค ผ่านครับ เรียบร้อยดีครับ ในงบ เจ็ดสิบสาม บาทนะครับ ในแอปส้ม แอปแดง เอ้ย แอปฟ้านะครับ โอเคนะครับ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ตุ๊กตุ๊ก channel ครับ ร้อย